Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมทั้งหลายนะคะเรื่องราวระหว่างสถานการณ์คนรักเก่าและสถานการณ์เรื่องราวระหว่างคุณกับคนรักใหม่ของชาวธาตุลมทั้งหลายเนี่ยประจำปักหลังกุมภาพันธ์ 16-28 กุมภาพันธ์นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆละกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะชาวธาตุลมย้ำกันอีกรอบหนึ่งละกันเนาะชาวราศีเมถุนชาวราศีตุลและชาวราศีกุมทั้งหลายนะคะเรื่องราวระหว่างคุณกับคนรักเก่าในช่วงปักหลังกุมภาพันธ์นี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างแอบมองว่าตัวคุณในตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกหวั่นไหวกับคนรักเก่านะคะแต่หวั่นไหวในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นหวั่นไหวไปแอบมีเรื่องโกรธหรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่พอใจคนรักเก่าด้วยหรือเปล่านะคะมันเหมือนกับเราเองห่างหายกันมานานแล้วไหมเริ่มรู้สึกนิ่งเริ่มอยากที่จะเป็นตัวของตัวเองไม่อยากที่จะยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของคนรักเก่าและมีคิดถึงบ้างมีนึกถึงบ้างหวั่นไหวบ้างเป็นบางอารมณ์แต่แอบมองดูนะว่าช่วงนี้เนี่ยค่ะชาวธาตุลมทั้งหลายเนี่ยหวั่นไหวไม่พอแต่มันเป็นการทั้งหวั่นไหวทั้งรู้สึกโกรธหรือว่าไม่พอใจอะไรกับคนรักเก่าบางอย่างเราอาจจะไปเห็นเขาทำอะไรหรือว่าไปเห็นเขามีอะไรมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วทำให้เรารู้สึกไม่พอใจก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะแต่ตัวคุณเองเนี่ยถามว่าอยากที่จะไปยุ่งไหมเราเองก็พยายามที่จะตีกรอบให้กับตัวเองเหมือนกันนะเราอาจจะไปเจอเขาเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างมีปัญหาเรื่องของการเงินการงานต่างๆนะคะหรือว่ามีปัญหาทะเลาะวิวาทมีปัญหาปากเสียงกับใครบางเรื่องเราอาจจะไปแอบได้ยินข่าวสารเรื่องราวนั้นๆมามันทำให้บางทีคุณเองก็รู้สึกเป็นห่วงบางทีก็รู้สึกโกรธแต่ใจเราลึกๆเนี่ย ก็ยังมีความคิดว่าไม่อยากที่จะไปยุ่งวุ่นวายหรือว่าไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตเขาเหมือนเราเองก็อยากที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวของเราอยู่ใครอยู่มันเราเองก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะไปทำให้ความสัมพันธ์มันวุ่นวายไปมากกว่านี้เหมือนกับตัวชาวราศีตุลกุมเมถุนเนี่ยอยู่มาด้วยตัวเองเนี่ยนานแล้วนะคะอาจจะเลิกลากันมานานแล้วคนรักเก่าของคุณล่ะรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างช่วงนี้แอบหึงหวงคุณอยู่นะมีอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะที่เขารู้สึกว่าหึงหวงรู้สึกยังไม่อยากเห็นเราไปเป็นของคนอื่นกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวว่าเราจะไปเปิดใจให้กับใครใหม่เพราะเห็นดูว่าตอนนี้คุณนิ่งๆเงียบๆไปมันเกิดอะไรขึ้นปกติเราเลิกลากันไปแล้วเนี่ยเขาเองก็ยังเห็นความเคลื่อนไหวของเราอยู่บ้างยังรู้สถานการณ์เราอยู่บ้างแต่ดูช่วงนี้คุณนิ่งไปแปลกๆนะคะนิ่งไปแปลกๆเกิดอะไรขึ้นไปเริ่มต้นกับหัวใจรักครั้งใหม่แล้วหรือยังหรือว่ามีใครเข้ามาในชีวิตใหม่คุณแล้วหรือยังแอบมีความสงสัยนะคะไอ้ความสงสัยเนี่ยอาจจะไปสร้างประเด็นหรือสร้างสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกโมโหก็เป็นไปได้นะ เรื่องราวมันค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกันนะคะเขายังมีความคิดถึงคุณนึกถึงคุณใจลึกๆก็ยังอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์อยากที่จะมาขอความเมตตาขอโอกาสเราอีกครั้งหนึ่งยังรอคอยเราอยู่นะคะตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เลิกลากันไปเนี่ยเขาเองก็ยังมีความเป็นห่วงมีความคิดถึงมีการรอคอยยังไม่สามารถที่จะไปเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่ได้ยังมีความรู้สึกอยากที่จะขอโอกาสจากเราหรือว่ายังอยากจะให้เราเนี่ยวนกลับมาในชีวิตมันเป็นการรอคอยรักครั้งเก่านะคะมันเป็นการรอคอยและเขามีความรู้สึกว่าเขาเองเนี่ยพยายามที่จะดูแลหัวใจตัวเองก่อนในตอนนี้เนื่องจากช่วงนี้นะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างอารมณ์แปรปรวนมากๆนะคนรักเก่าของชาวธาตุลมเนี่ยนะคะอารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนบางที เรื่องของการงานเรื่องของทุกสิ่งอย่างเนี่ยก็ไม่มีสติในการโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นเนาะเราอาจจะแบบไปเห็นเขานะคะเหมือนกับเขาทำให้คุณมีความรู้สึกแย่นะคะแล้วเขาก็ไปมีการอาจจะหลายๆคนคนรักเก่าคุณอาจจะไปโพสต์เรื่องราววันๆที่เราเคยรักกันเราเคยไปนั่นมานี่ด้วยกันอะไรประมาณนี้มันเหมือนเป็นการตอกย้ำมันเหมือนเป็นการดึงคุณกลับมา ในมุมเก่าๆในเส้นทางเดิมๆอาจจะทำให้คุณเองหวั่นไหวในบางครั้งแล้วก็รู้สึกลำบากใจแต่ไฮแอบมองว่าตัวชาวธาตุลมทั้งหลายเนี่ยถึงแม้ว่าอารมณ์คุณจะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนแต่เวลาที่คุณเด็ดขาดนะคะคุณก็ค่อนข้างที่จะพยายามตอกย้ำหัวใจตัวเองเข้มแข็งเข้มแข็งเหมือนพยายามกล่อมตัวเองนะคะผูกจิตตัวเองให้รู้สึกว่าเข้มแข็งเข้มแข็งแล้วก็โปรดยอมรับกับความจริงมันก็เลยอาจจะเป็นมุมที่เราไม่ค่อยอยากที่จะไปหวั่นไหวแล้วก็ไม่อยากที่จะทำให้ปัญหาของเราสองคนเนี่ยมันมาลักๆเลิกๆไปๆมาๆเดี๋ยวมันจะกลายเป็นนิสัยเสียใส่กันนะคะหมายความว่าถ้าเราต้องวนกลับไปอีกเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการไม่เกรงใจความรู้สึกกันและกันคุณเริ่มคิดแบบนั้นช่วงนี้ไฮมองว่าคุณเนี่ยมีความหวั่นไหวบ้างแหละแต่ในความหวั่นไหวต่างๆความอารมณ์ร้อนต่างๆของคุณคุณก็ยังมีสติคุณก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงเหตุผลคิดถึงปัจจัยหลักๆที่จะทำให้ตัวเองไม่เสียใจแล้วก็ผิดหวังอีกเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะโอกาสที่เราจะได้กลับมาคุยกันยังแอบเห็นว่ามีอยู่แต่ในการได้กลับมารักกันได้กลับมาสานสัมพันธ์กันยังอาจจะต้องใช้เวลานะคะส่วนเรื่องราวระหว่างคุณกับคนรักใหม่ของชาวธาตุลมล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหลายๆคนอาจจะไปเจอกับรักครั้งใหม่แล้วอาจจะมีการเริ่มต้นหรือว่าเริ่มต้นรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งไปแล้วแต่มันยังไม่ถูกชะตาเราทัศนคติสองคนเราเองก็อาจจะยังไม่ถูกใจเขาเขาเองก็อาจจะยังไม่ถูกใจเราความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ไปไหนมาไหนอาจจะเป็นด้วยใจของคุณเองที่เราเนี่ยมีความผิดหวังกับเรื่องราวของความรักมาค่อนข้างที่จะเยอะเย็นชากับความรักแล้วในช่วงนี้ทำให้การเปิดใจครั้งนี้คุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวรอบคอบแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูอะค่ะว่าถ้าจะรักกันไปแล้วหรือว่าถ้าจะไปต่อด้วยกันเนี่ย ในการให้ใจคนคนนี้ไปเนี่ยเราจะต้องเสียใจไหมคุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรที่เรารับได้อะไรที่เรารับไม่ได้เราก็ยังอยากที่จะให้เขารู้ว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่เราไม่พอใจอะไรที่เราไปกันไม่ได้นะคะคุณเองก็ต้องการให้คนรักใหม่ของคุณเนี่ยเขาได้รับรู้เราเองก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ต้องเลิกรักๆเลิกๆไปๆมาๆอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะกลัวจังเลยนะคะกลัวคนรักใหม่ก็จะเป็นคนที่เป็นคนรักเก่าของคุณเนี่ยแหละวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตหรืออีกในหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่เคยติดต่อกันมาแล้วนะคะแล้วห่างหายไปจากชีวิตเนี่ยยังวนกลับเข้ามาในชีวิตเราอยู่มันอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ยังอยากจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนให้โอกาสได้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเราเองก็ไม่ได้จมปักอยู่กับจุดเดิมๆ ตอนนี้เราเองก็รู้สึกอยากที่จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน แต่การเริ่มต้นใหม่นั้น คุณเองเนี่ยต้องการที่จะมีเป้าหมาย เพราะที่ผ่านมาเวลาที่ผ่านมาคุณเองอาจจะเจ็บหนักหนาสาหัสกับเรื่องของความรักมาเยอะนะคะ จนตอนนี้ระมัดระวังรอบคอบตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรักใหม่ของคุณเนี่ยเขาก็แอบยังไม่ได้ที่อยากจะชัดเจนกับเราเท่าไหร่ ยังไม่ได้อยากที่จะมั่นคงกับเราสักเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนกับเขาก็กำลังชั่งใจอยู่สองจิตสองใจอยู่ อาจจะเป็นเพราะคุณสองคนเนี่ยเคยรู้จักกันมาก่อน เคยสนิทกันมาก่อน หรือมันมีเรื่องของระยะห่างอายุฐานะความมั่นคงหรือระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาจึงอยากที่จะดูก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ของคุณเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้พัฒนากันในเร็วๆนี้ แต่ก็ไปในทิศทางที่ดี อยากให้ระมัดระวังนิดนึงอะค่ะ เราเองก็โสด เขาเองก็โสด หรือเราเองอาจจะมีตัวเลือก เขาเองอาจจะมีตัวเลือกที่ไม่ใช่แค่เราสองคนเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ชาวธาตุลมระวังนิดนึงละกันนะ ระวังว่าคนที่คุณไปดิวด้วยหรือไปคุยด้วยเนี่ย เขายังมีความไม่ชัดเจนอยู่ อารมณ์เขายังแปรปรวน เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วในหัวใจ เขายังไม่ลืมรักครั้งเก่าไหม ตัวคุณเองยังไม่ลืมรักครั้งเก่าไหมนะคะ สองเหรียญแอบเห็นว่ากำลังประคองความรู้สึก กำลัง balance ความรู้สึก ซึ่งการ balance นั้นอาจจะเป็นการสับรางก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นกับคนรักใหม่ก็ต้องรอบคอบ อย่าเพิ่งเปิดใจแบบเต็มร้อยไปในตอนนี้ อย่าเพิ่งคาดหวังมากมายกับเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะ ใช้เวลาในการเรียนรู้ในการศึกษาค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีกว่านะคะ ชาวธาตุลมยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันเนาะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักเก่าเนี่ย ไฮก็แอบมองว่าเขายังมีการอยากที่จะกลับมาคบกับเราอยู่ ซึ่งมันสอดคล้องกันว่า อาจจะเป็นคนรักเก่าเนี่ยวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะถ้าต้องเป็นคนรักเก่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราเองจะได้ไม่ลำบากหัวใจนะคะเราเองจะได้รู้สึกสบายใจไม่ต้องมาทะเลาะกันไม่ต้องมาเหนื่อยถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่มันมีความชัวร์มากกว่าชัวร์ในที่นี้คือเราเองเนี่ยไม่ได้ใจอ่อนง่ายแล้วนะเราเองเนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะกับความรู้สึกเสียใจผิดหวังนะคะเราจะไม่สามารถที่จะมารองรับอารมณ์ของเขาได้หรือตัวเขาเองก็เช่นกันนะคะบางทีต้องใช้เวลานิดนึงแล้วกันนะคะถ้าคนรักเก่ากลับมาวนเวียนในความสัมพันธ์คุณอีกครั้งหนึ่งยังไงมันก็เป็นในเรื่องของการเรียนรู้การรอคอยการมีไหวพริบในการให้โอกาสกันนะคะมันก็ไม่มีอะไรเสียหายที่เราจะเปิดใจให้กันและกันอีกครั้งหนึ่งแต่การเปิดใจในครั้งนี้อะค่ะอยากให้ชาวธาตุลมเนี่ยชาวราศีเมถุนชาวราศีตุลและชาวราศีกุมเนี่ยจงรอบคอบนะคะจงรอบคอบและจงอย่าเย็นชากับความรักพอการที่คุณเย็นชากับความรักปุ๊บมันจะเป็นประมาณว่าไม่หวานไม่ซึ้งไม่พึ่งคนรักกลายเป็นว่าเขามีพื้นที่ส่วนตัวของเขาเรามีพื้นที่ส่วนตัวของเราต่างฝ่ายต่างมีพื้นที่ส่วนตัวมันอาจจะไม่ได้มีความโรแมนติกความโรแมนติกก็คือความใส่ใจพอเราไม่ใส่ใจกันมันก็จะมีอาการเลิกลากันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะต้องประคองความรู้สึกตัวเองไปก่อนอย่าเพิ่งใจอ่อนในตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าคนเก่าๆวนกลับมาแล้วกันเนาะแต่ก็อยากให้คุณนะคะชาวธาตุลมได้เปิดโอกาสได้เจอกับคนใหม่ๆจะดีกว่าเพื่อเป็นการเรียนรู้แต่ถ้ามันไม่ใช่จริงๆนะคะเราอาจจะยังไม่หมดเวรหมดกรรมกันหรือว่าถูกพรหมลิขิตเขาวางเส้นทางนี้มาให้แล้วก็ขอให้เดินต่อไปอย่างมีสติแล้วก็เข้มแข็งกับความรักมีไหวพริบกับการปรับตัวในทุกๆเรื่องนะคะชาวธาตุลมทั้งหลายโอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงนะคะก็ขอขอบคุณละกันเนาะสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบในการอ่านไพ่ถ้าชอบในการทำนายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีสำหรับชาวธาตุลมทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ